สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ต่อกันอีกคลิปนะครับ กับงานกรมชลประทานนะครับ สองหมื่นห้าพัน คิวนะครับ โดยทีมงานเสียสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์นะครับ เสียใหญ่ใจถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมคันใหญ่นะครับคลิปนี้เจ้า XCMG กับ Komatsu นะครับ XCMG นี่แต่ง slope นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะครับ อันนี้คือหน้างานของพวกเรานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซานี่กับคูโบต้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชม พี่ใหญ่ของเราก็คือเจ้า XCMG นะครับพี่ใหญ่ของเรา พี่ใหญ่ก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ เจ้า Komatsu ก็มีหน้าที่ทอยดินครับ โดยป่าแอบนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเสียธงนะครับ ขับโดยเสียธงนะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะครับถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ พรุ่งนี้ก็อาจารย์นุได้ลั่นแน่นอนครับ รถดำ ฝาแอบก็จะท่อลั่นๆเลยนะครับ ไม่มีท่อพักนะครับ ไม่รู้จะส่งผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับแต่เสียงดังนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับ ไม่มีท่อพักครับเปลือยอย่างเดียว เดี๋ยวเขาจะลูบทีหลังนะครับ น่าจะลงไปลูบข้างล่างนะครับ จบงาน เจ้า XCMG นะครับ โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วนะครับท่านผู้ชม อากาศร้อนมากนะครับ อันนี้โอ้ย ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะครับ ขุดทั้งวันนะครับ ขุดทั้งวันไม่ได้หยุดนะครับ ใครมีงานก็ติดต่อมาได้นะครับทีมงานเรายินดีรับใช้นะครับ อ่ะโทรศัพท์เริ่มร้อนเกินแล้วครับท่านผู้ชมโอ้อากาศร้อนมากครับถ่ายตากแดดเลยโทรศัพท์ ต้องพอไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม